สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับอาจารย์หน่องนะคะ วันนี้ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ มาอัดคลิปช้าเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ไปโรงพยาบาลนะคะ และสำหรับท่านที่ฟังในช่องเรียวนะคะ ในเพจอาจารย์หน่องสามารถฟังเต็มๆได้ในช่อง YouTube อาจารย์หน่องทีวีนะคะสำหรับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีชมพูสีเขียวและสีส้มเลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสอง เลขห้า เลขสี่ และเลขแปดนะคะสำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อของคนนั้นจะมาจากตาไข่นะคะ ถ้ามีตาไข่นะคะ เลขธูปตาไข่ เลขประจำล็อตองค์กุมาร หรือถ้าคุณมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูนะคะ การเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ทำบุญกับเด็ก โรงพยาบาลเด็ก มูลนิธิเด็กนะคะ หรือทำบุญกับคนพิการนะคะคนพิการแขนขา คนพิการดวงตา เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอาทิตย์ ศูนย์หนึ่งห้าสองแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อของคนนั้นจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ และนอกจากนี้เลขเงินลงบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ ทำบุญกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับมูลนิธิ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันจันทร์ ห้าสามหกสองหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อของคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ และนอกจากนี้หากอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะ หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคค่ะ เสริมดวงของคนวันอังคารทำดีกับคนใกล้ๆตัวทำคุณ หรือถ้ามีคนท้องนะคะ อยู่ใกล้ตัวนะคะ ช่วยเหลือเขา เขาอะไรมาขายก็อุดหนุนเขานะคะ หรือจะทำบุญกับโรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลหญิง โรงพยาบาลหญิงตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร สองหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อของคุณนั้นจะมาจากบัตรคิวค่ะ ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยา หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารค่ะ และนอกจากนี้นะคะเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ลองลองดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณ หรือถ้าอยู่กับ หรือถ้าชมข่าวเห็นข่าวที่เสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถ และเห็นเลขทะเบียนนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองลองดูนะคะ เลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณเช่นเดียวกัน เสริมดวงของคนวันพุธกลางวัน ทำบุญกับมูลนิธิคนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญู ปอเต็กตึง หรือทำบุญกับโรงพยาบาล เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน สองศูนย์หนึ่งหกแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ หรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมนะคะ อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ นอกจากนี้นะคะ อายุของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของเขานะคะเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน ทำดีกับคนใกล้ตัว ทำดีกับคนที่คุณรักนะคะ พูดจาดีๆกับเขา หรือทำบุญกับมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญู เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน เจ็ดหกสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อของคุณนั้นจะมาจาก คนใกล้ตัวก็ได้นะคะหรือเลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนอกจากนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ เสริมดวงของคนวันพฤหัสทำบุญกับคนแก่มูลนิธิ คนแก่หรือบ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพฤหัสเก้าหนึ่งสี่เจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อสื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะอาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้และนอกจากนี้หากมีลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะคุณจะมีโชคกับเด็กเล็กๆด้วยเสริมดวงของคนวันศุกร์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กนะคะหรือมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันศุกร์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่แปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคนนั้นจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันเสาร์จะฝันแม่นฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำหรือพักอาศัยเมื่อคืนนี้ขอเน้นนะคะที่พักอาศัยเมื่อคืนนี้คือสื่อของคุณในวันนี้ค่ะเสริมดวงคนวันเสาร์หากคุณฝันถึงคนที่เอ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะหรือฝันถึงสัตว์เลี้ยงที่เคยเลี้ยงแล้วเสียชีวิตไปแล้วทำบุญให้กับเขานะคะโดยการโอนเงินก็ได้นะคะหรือทำบุญตักบาตรให้เขาก็ได้หรือถ้าคุณโอนเงินนะคะเลขสลิปเงินทำบุญนะคะสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันเสาร์หนึ่งแปดสองห้าเก้า อย่าลืมนะคะมีเก้าก็ต้องมีหกมีหกก็ต้องมีเก้านะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับวันนี้เลขมงคลน้อยพันล้านเย็นนี้นะคะสองหนึ่งห้าสามแปดหกเก้า สองหนึ่งห้าสามแปดหกเก้าเป็นเลขเด่นนะน้อยพันล้านเย็นนี้นะคะส่วนเลขเด่นลาวนะเลขเด่นลาวแปดศูนย์สอง หกเก้าหนึ่ง แปดศูนย์สอง หกเก้าหนึ่งเป็นเลขเด่นเลขมงคลลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะอ่าวันนี้ขออาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านนะคะขอให้โชคดีขอให้มีความสุขนะประสบความสำเร็จนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนาขอให้ค้าขายดีมีกำไรเจอแต่คนดีๆพบแต่สิ่งดีๆนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ